สวัสดีครับ มาดู รอบเย็นอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านคลองนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านคลองเลี่ยม คลาสสิกมาเลยนะครับให้ดูความสวยนะ ความสวย พระสวยนะ อันนี้เป็นโค้ดนะนะครับ โค้ดนะ จมูกโด่งนะ พระสวยจมูกโด่ง แนะนำให้ไปเลี่ยมใหม่นะครับ พระสวยนะผิวเดิมๆนะ ผิวไฟยังมีนะครับ ยังมีสวยอยู่ เอาไวๆเลยองค์นี้นะ 1,200 บาทนะ หลวงพ่อคูณบ้านคลองนะครับ 1,200 บาท
โนบี
<coughs> รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง หล่อโบราณ องค์เบิ่มเลย รูปหล่อ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เอา 2,500 บาทแล้วกัน 2,500 บาท คำ ข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำรุ่น2นะครับ ปิดทอง เปียกทองนะฮะ เปียกทอง พระสวยสมบูรณ์ พระสวยคมชัดนะ แปะทอง เปียกทองสวยๆ เลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะ เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท เหรียญหลวงพ่อตาบนะฮะ เหรียญหลวงพ่อตาบเนื้อทองแดง 2 องค์ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงปี 22 จังหวัดอยุธยา ผูกพัทธสีมาวัดวังแดงใต้ สองเหรียญนะครับหลวงพ่อตาบสองเหรียญเอา700 บาทแล้วกันนะเอาไวๆ700 บาททันตัวนะครับ700 บาท ปิดตาห้าเหลี่ยมหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งนะ มีประสบการณ์นะครับเนื้อทองแดงผิวหิ้งนะ อันนี้เอา600 บาทไวๆเลย600 บาท สวยเดิม <coughs> นี่ ของลิมิเต็ด หลวงปู่ทวดวัดท่าไทรนะครับสุราษฎร์ธานีปี37นะฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูป2ดอกนะ อาจารย์นองปลุกเสก ปี37นะ
อืม
วัดท่าไทร ดูหน้า
ได้
ปกติดอกเดียวก็หายากแล้วนี้2ดอกนะตะกรุดคู่นะครับ
เองเอาเบสเริ่มจากของเบสิกก่อนดิ
ปี37สวยมาก พระสวยคมชัดนะ ดำปื๋ยเลย อาจารย์นองปลุกเสก ตะกรุดคู่
หาของก่อน
ตะกรุดนารายณ์แปลงรูป2ดอกเหมือนกันนะ เอาองค์ละ600 บาทนะครับเอาองค์ละ600 บาท มี2องค์เท่านั้นนะใครสนใจ นะ ทักมาเลยนะครับ ID Line นะแอดไลน์นะ Line ID Line ACALLVETE นะครับหรือFacebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ